มาจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เจอแล้วค่ะสองหน่องามงาม สองหน่องามๆเลยค่ะ แต่เอายากเด้ เอายากธรรมดาแหละมันเป็น นอกกระสะ นอกกระสะมันไอ้นั่นมันป้ามันเอ มันน้ำหลาย น้ำหลายพอพออยู่ลึกพร้อม ที่พยายามเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเด้อเพื่อนๆเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายน้อยเด้อเป็นกำลังใจให้ยายน้อยเด้อจ้า นี่ค่ะงามๆเลยค่ะ มาจ้ะเจออีกแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เจออีกแล้วเจออีกแล้ว นี่ค่ะงามๆเลยค่ะ จ้าเจออีกแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะ งามงาม อ่อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปกินกันต่อเลยค่ะเด้อ มาเด้อกินแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้กับหน่อข่านำกันเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า เจอหน่อข่ากับหน่อข่าเด้อเพื่อนๆเลย เจอหน่อข่ากับหน่อข่าจ้า แกงใส่หน่อไม้ค่ะแซ่บๆเลยค่ะ เจอหน่อข่ากับหน่อข่าจ้าเพื่อนๆจ้า แกงใส่หน่อไม้กินแซ่บๆใส่ผักหวานน้ำใส่เห็ดน้ำเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆเด้อค่ะเด้อมากินน้ำกันเด้อ เจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ หน่องามๆเลยค่ะ งามอ่อนๆเลยค่ะ นี่ค่ะ โซนสะท้อนแสงสะแดด เดี๋ยวเราไปหาต่อเด้อค่ะเด้อ สิมีกันอีกบ่จ้า นี่จ้าเจอแล้วจ้าเพื่อนๆค่ะงามงามค่ะ งามเลย งามๆเลยค่ะหน่อใหญ่ๆ นี่ค่ะ โอ้สุดยอดเลย สวยขนาด เจอเห็ดหูหนูแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะอู้ยเจ๋วๆเลยค่ะ มาเด้อมาเก็บน้ำกัน พอดีเลยค่ะใส่แกงหน่อไม้ ป๊าด ผ่านไปผ่านมาบ่เห็น พอเอาไอ้นั่นมาใส่ อู้ยเจอแล้วเพื่อนๆค่ะ มาเด้อค่ะเก็บน้ำกัน เก็บน้ำกันเด้อมาเก็บน้ำกันเด้อตาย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  มาหาหน่อไม้มาเจอเห็ด เห็ดหูหนูแห้ง เป็นเห็ดหูหนูแห้งเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะพอเวลาเขาจะกินเขาก็ไปแช่น้ำเด้อเพื่อนๆเด้อ แช่น้ำมันก็บานออกมา โอ้เพื่อนๆจ๋า หลายได้นี่ สะท้อนแสงเลยเด้อ หลายได้นี่จ้ะ นี่ค่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆเบิ่งบนนี้ค่ะ เห็นบ่ดำ นี่นี่เต็มเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเต็มเลย นี่ค่ะ พอดีเลยค่ะใส่แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้โนค่า ใส่แกงหน่อไม้โนค่าแจ่วเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เต็มสุดเลยค่ะนี่ค่ะแม่นเบิดเลยค่ะ นี่ค่ะ แม่นเบิดเลยค่ะยาวไปเลยเนี่ย เจออีกแล้วจ้า งามๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ตายตายตายลูกกูขอโทษเพื่อนจ้ะ ขอโทษขอโทษ พาหลุดมือ พาหลุดมือ ยายน้อยถนัดแบบนี้เด้อเพื่อนๆเลย ที่มันตั้งขากล้องมันตั้งบ่ได้เด้อถ่ายคนเดียว ถ่ายเองเอถ่ายเองหาเองมันก็เลยสะเทือนได้เด้อเวียนหัวได้นิดนึง มันตั้งขากล้องบ่ได้มันหก ป้ากระสะถ้าผู้ใดเพื่อนๆเป็นคนอีสานก็น่าที่ฮู้เนาะป้ากระสะมันหกเนาะ มันตั้งกล้องบ่ได้เลยค่ะต้องได้จับเอาแบบนี้ เจอเนาะค่ะแล้วค่ะสองหน่องามๆ สองหน่องามๆเลยค่ะไปแกงใส่เห็ดกัน แกงใส่เห็ดใส่หน่อไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะ แซ่บๆเลยจ้ะ เจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ งามๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยๆค่ะ นี่จ้า รวมกันรวมกัน หลายหน่ออยู่จ้าเพื่อนๆจ้ากอนี่ เพื่อนๆก็จะลายตาเด้อเพื่อนๆเด้อ อุ้ย นี่ค่ะสวยๆเลยค่ะ สามหน่อจ้ะ สามหน่องามๆค่ะ เจอแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะงามๆ พ่อใหญ่เพิ่นขุดไว้ท่า บอกให้พ่อใหญ่บอกให้พ่อใหญ่เพิ่นขุดไว้ท่า เสร็จแล้วเราก็มาฟัน สวยมากๆเลย ว้า อ่อนขนาดเลยจ้ะ เราเอาเสร็จแล้วเราก็ถม ถมไว้คือเก่า นี่จ้าเพื่อนๆจ้าเห็ดที่เราเก็บได้ค่ะ เป็นเห็ดหูหนูเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นมันแห้ง เดี๋ยวเราไปแช่น้ำเดี๋ยวมันก็บานออกเห็ดธรรมชาตินี่หากินยากเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า ค่ะอันนี้หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้กับหน่อข่าเฮาค่ะ หน่อไม้กับหน่อข่าเฮาสรุปสรุปแล้วว่าเฮาหาได้มื้อนี้เด้อค่ะเด้อ ไปกลับบ้านไปแกงหน่อไม้กิน แกงหน่อไม้ใส่หน่อข่ากินน้ำกันเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายน้อยเด้อน้องใหม่เด้อจ้าเป็นกำลังใจให้ยายน้อยเด้อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ